I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีแฟนบอลเชลซีกันทุกคนครับ เรามาดูข่าวเชลซีในวันศุกร์ที่ 4 กันยายนกันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวแบบไหนน่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มกันที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่า ชิรูไม่กังวลแวนเนอร์เข้ามาแย่งตำแหน่ง โดยกันนี้โอลิเวียชิรูนะผมกองหน้าของเชลซียืนยันว่าไม่มีความกังวลที่ทิโมแวนเนอร์มาร่วมทีมและจะส่งผลกระทบกับการลงสนามในฤดูกาลใหม่นั่นเอง โดยงานนี้ดาวยิงทีมชาติเยอรมนีคนนี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในการค้าแข้งบนเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันกับทางแอร์แบร์ไลซิกและการที่สิงห์บลูนั้นดึงเขามาร่วมทีมชัดเจนเลยว่าจะเป็นตัวจริงแต่ทางชิรูนั้นยืนยันว่าไม่ต้องกังวลเพราะด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนั้นเจ้าตัวก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นอย่างแน่แท้ ในทุกสโมสรใหญ่มีการแข่งขันและมันก็ช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้กับผมในการสู้เพื่อแย่งตำแหน่งชิรูคนนี้ได้กล่าวระหว่างอยู่ในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสตอนนี้ผมไม่ใช่เด็กน้อยไร้เดียงสานะและผมรู้ว่าสโมสรซื้อแวนเนอร์คนนี้มาเพื่อให้เขาได้ลงสนามและสิ่งหนึ่งที่แน่นอนนั้นคือเราไม่ได้มีโปรไฟล์เดียวกันเขาชอบเข้าไปอยู่ด้านหน้าเขาทำแบบนั้นกับสโมสรของเขาและในทีมชาติถ้าเป็นผมนะผมเป็นกองหน้าที่มีโปรไฟล์คล้ายกันผมก็คงกังวลเหมือนกันแต่ผมคิดว่าในเกมที่แตกต่างแบบนี้และทีมที่แตกต่างโค้ชจะเลือกระบบการเล่นที่แตกต่างออกไปและผมหวังว่าผมจะยังได้ลงสนามแบบที่ผมทำเมื่อปีที่แล้วแต่ว่างานนี้ชิลูบอกเลยว่าเขาไม่ได้กลัวนะฮะการจะทับซ้อนตำแหน่งกันเพราะไงแล้วสไตล์ของเขากับติโมแวนเนอร์นั้นมันก็คนละแบบกันอยู่แล้วนะฮะ รับข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แวนเนอร์มีเสียว7หัวหอกชื่อกระชอนที่ย้ายมาดับกับเชลซี โดยงานนี้ที่ผมเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการดึงนักเตะระดับท็อปเข้าสู่สโมสรโดยเฉพาะกับกองหน้านะฮะที่ล่าสุดเพิ่งจะได้ดาวยิงอย่างชิโมแวนเนอร์มาจากแอร์แบร์ไลซิกนั่นเองเรามาดูเป็นรายบุคคลกันดีกว่าครับเริ่มจากคนที่ 1 กันก่อนเฮอร์นัน เคสโป โดยหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาคนนี้ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานที่เขาสามารถทำผลงานได้อย่างสุดยอดด้วยดีกรีการเป็นดาวซัลโวของเซเรีย แต่การมาเชลซีผลงานของเคสโปคนนี้ก็กลับอยู่ในขั้นพอใช้เท่านั้นจนในที่สุดเชลซีก็ต้องปล่อยกับเซเรียให้เอซีมิลานและก็อินเตอร์มิลานนั้นยืมตัวที่ทำให้เขากลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้ง เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นอันเดรเชฟเชนโก โดยงานนี้เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ย้ายมาร่วมทีมเชลซีนะฮะด้วยความต้องการของโรมันอาบราโมวิชเจ้าของทีมซึ่งดูเหมือนโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือในขณะนั้นจะไม่เห็นชอบเขาสักเท่าไหร่นัก แต่ทว่าต้องเจอกับฝันร้ายที่ดินแดนอังกฤษเมื่อไม่สามารถปรับตัวได้รวมถึงยังบาดเจ็บอยู่หลายครั้ง จนทำได้แค่ยิงไป 9 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 48 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส เชลซีได้สร้างสถิติกระชากตอเรสคนนี้หัวหอกเบอร์หนึ่งของทาง Liverpool ในเวลานั้นเข้ากับทีมด้วยจำนวนเงินกว่า 50 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษเลยก็ว่าได้ คนต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นคลาดิโอ ปิซาโร โดยปิซาโรคนนี้ย้ายมาร่วมทีมเชลซีหลังจากทำสถิติไปทั้งหมด 71 ประตูนะฮะ จากการเล่นทั้งหมด 174 นัดให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเขาก็เป็นอีกคนที่ประสบปัญหาปรับตัวไม่ได้เช่นกัน โดยตลอด 31 เกมปิซาโรคนนี้ยิงไปได้ทั้งหมดเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ก่อนที่สุดท้ายแล้วหัวหอกตำนานทีมชาติเปรูคนนี้จะย้ายกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันที่คุ้นเคยกับทางแวนเดอร์เบรเมนที่เพิ่งแขวนสตั๊ดไปในปีนี้นี่เอง ต่อมาก็จะเป็นราดาเมล ฟันเกา ฟันเกานี่คือหัวหอกแถวหน้าของโลกตอนที่เล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดและโมนาโก แต่ก่อนที่จะมาล้มเหลวกับเชลซี เขาก็ล้มเหลวกับ Manchester United คู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อนแล้วหน้านั้น โดยหัวหอกทีมชาติโคลอมเบียนี่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาการบาดเจ็บ และยิงได้เพียงแค่1ประตูเท่านั้นนะฮะจากการเล่นทั้งหมด 10 นัดให้กับเชลซี คนต่อมาก็จะเป็นกอนซาโร อิกวาอิน โดยอิกวาอินคนนี้ประสบความสำเร็จมากมายทั้งตอนเล่นให้กับเรอัล มาดริด นาโปลี และก็จูเวนตุส ก่อนที่เชลซีจะยืมตัวเขามาในช่วงฤดูกาล 2018/2019 โดยเจ้าของฉายาเอลปิปิต้านี้ยิงไปทั้งหมด 5 ประตูเท่านั้นนะครับผมจากทั้งหมด 18 เกม จนสุดท้ายเชลซีตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาด และก็ปล่อยเขากลับจูเวนตุสไป และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นอัลบาโร โมราต้า โมราต้าคนนี้คือหัวหอกระดับท็อปรายล่าสุดที่เพิ่งย้ายมาล้มเหลวกับเชลซี แม้ตอนอยู่กับจูเวนตุสและก็เรอัล มาดริดนั้น ก่อนหน้านี้จะฟอร์มดีเป็นอย่างมากเลยนะ โดยตลอด 72 เกมกับเชลซี หัวหอกทีมชาติสเปนคนนี้ก็ยิงไปได้เพียงแค่ 24 ลูกเท่านั้น ทั้งที่มีโอกาสหน้าปากประตูอย่างมากมาย จนในที่สุดแล้วทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ต้องยอมเลหลังขายเขาให้กับแอตเลติโกมาดริดแบบยอมขาดทุนนั่นเอง นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ 7 หัวหอกชื่อกระชอนที่ย้ายมาดับกับเชลซี ทั้งที่ว่านึกว่าพวกเขานั้นจะมีดีมากกว่านี้ซะอีก กลับกลายเป็นว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฤดูกาลแจ้งเกิดกับรีซ เจมส์ 9 ชั้น โดยงานนี้ซีรีส์ฤดูกาลแจ้งเกิดดาวรุ่งมากพรสวรรค์ภายในขุมกำลังของทีมซีซั่น 2019-2020 นะฮะ ตอนล่าสุดนี้เป็นคิวของรีซ เจมส์กับจุดเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังอาชีพในระดับท็อปของเจ้าตัว โดยช่วงประเดิมซีซั่นใหม่ของเชลซีนักเตะดาวรุ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่หลายคนนั้น เริ่มได้รับโอกาสการลงเล่นให้กับเชลซีชุดใหญ่แล้วทว่าเจมส์ต้องรอโอกาสนานกว่าใครเพื่อนนะฮะ หลังเผชิญอาการบาดเจ็บในช่วงพรีซีซั่นซึ่งลากยาวมาจนถึงช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล 2019-2020 นี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีความกระตือรือร้นกับการชดเชยช่วงเวลาที่พลาดลงสนามไปอยู่พอสมควร เมื่อทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดตัดสินใจให้โอกาสเจมส์คนนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมในช่วงปลายเดือนกันยายนพร้อมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ กับโอกาสเดบิวต์เกมแรกในนามสโมสร ที่ต้องเจอกับกริมบี้ในคาราบาวคัพซึ่งเจมส์ยิงประตูได้อีกต่างหากส่วนอีก 2 เหตุการณ์เด่นที่เขาได้สร้างเอาไว้เกิดขึ้นในศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อเจมส์แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์กับการมีส่วนช่วยทีม เอาชนะลีดรวมถึงบทบาทการลงสนามในฐานะตัวสำรอง ช่วยให้ chelsea ที่ตามหลังอาแจ็คนั้นถึง 3 ประตูพลิกกลับมาตีเจ้าแบบระทึก 4-4 นะฮะ โดยประตูตามตีเสมอจากฝีเท้าของแบ็กดาวรุ่งรายนี้ โดยผลงานเด่นดังกล่าวนั้นส่งผลให้เจมส์มีส่วนร่วมนะฮะกับแผนการเกมรุกของทีมแลมพาร์ดมากยิ่งขึ้นในระหว่างที่ฤดูกาลนั้นยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ และเจ้าตัวก็ดู enjoy กับฟอร์มของตนเอง ที่เริ่มจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในช่วงพรีเมียร์ลีกรีสตาร์ทในขณะที่บอสของเรานั้นเลือกแผนในการเล่นระบบกองหลัง 3 คน ในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้ ซึ่งเจมีส่วนสำคัญกับตำแหน่งวิงแบ็คขวา กับบทบาทการครอสบอลที่เติมเต็มแผนการเล่นได้เป็นอย่างดี นี่ก็เป็นการพูดถึงฤดูกาลแจ้งเกิดของดาวรุ่งมากพรสวรรค์ที่ชื่อว่าริสเจมส์คนนี้นั่นครับ โอ้โหนะฮะ เป็นว่างานนี้ก็เป็นการแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้นะฮะ ในยุคสมัยของผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษยกเลิกสัญญาการถ่ายทอดสดในจีน โดยงานนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะผมประกาศฉีกสัญญาการถ่ายทอดสดฟุตบอลลีกในประเทศจีนแล้ว หลังผู้ถือลิขสิทธิ์ในแดนมังกรไม่ยอมจ่ายเงินตามกำหนดนั่นเอง โดยงานนี้ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นขายสิทธิ์การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับทาง PPTV ผู้ถือสิทธิ์ในประเทศจีนเป็นเวลานะผม 3 ปี คือระหว่างปี 2019 ถึง 2022 มูลค่าประมาณราว 564 ล้านปอนด์ทว่าหลังจับมือกันได้เพียงแค่ปีเดียวพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ประกาศยกเลิกสัญญาดังกล่าวเนื่องจาก PPTV ไม่ยอมจ่ายเงินราวประมาณ 160 ล้านปอนด์ในงวดเดือนมีนาคม เนื่องจากมองว่าการแข่งขันและการถ่ายทอดสดในช่วงโควิด -19 นั้น ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในสัญญานั่นเอง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษพยายามเจรจาเพื่อแก้ปัญหาเป็นเวลานานถึง 6 เดือน แต่ไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้นะฮะ จึงได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญาใน 2 ปีสุดท้ายทันที ทั้งนี้ PPTV เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของทางซูหนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปเจ้าของสโมสรเจียงซูซูหนิงของไชนีสซูเปอร์ลีกและผู้ถือหุ้นใหญ่อินเตอร์มิลานที่นำแห่งศึกเกาโชเซเรียอิตาลีนั่นเองครับ โอ้โหนะฮะผมเป็นว่างานนี้ข่าวดังแน่นอนนะฮะ เหมือนกับไม่ไว้หน้ากันเลยครับ งานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษลุ้นรัฐบาลอังกฤษผ่อนปรนผู้ชมกลับเข้าสนามในช่วงตุลาคมนี้ โดยกันนี้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมรวมถึงฟุตบอลอาชีพอิสระอื่นๆนะฮะของอังกฤษมีลุ้นได้รับการผ่อนปลนให้แฟนบอลกลับเข้าไปเชียร์ในสนามกันอีกครั้งภายในเดือนตุลาคมนี้ หลังจากรัฐบาลพอใจภาพรวมในแมตช์นำร่องเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยรัฐบาลอังกฤษให้เกมอุ่นเครื่องที่ไบรตันเปิดสนาม Air Max Stadium นะฮะเสมอกับเชลซีไป 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นแมตช์นำร่องในการพิจารณาแนวโน้มที่จะอนุญาตให้แฟนบอลกลับมาเชียร์ในสนามได้อีกครั้ง โดยเกมดังกล่าวเปิดให้ผู้ชมนะผมเข้าสนามประมาณ 2,500 คน หรือ 12% ของความจุ 30,750 ที่นั่ง โดยให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม รวมถึงนั่งเว้นระยะห่างนะฮะ และก็มีเจลล้างมือไว้ให้บริการโดยรอบ ซึ่งถือเป็นเกมรอบแรกในเกือบ 6 เดือนที่มีแฟนบอลเข้าสนามของทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งล่าสุดนะฮะกระทรวงดิจิทัลวัฒนธรรมและก็สื่อและก็กีฬาที่ส่งตัวแทนมาประเมินในเกมดังกล่าวนั้นก็ได้เก็บข้อมูลไปหารือร่วมกันกับคณะกรรมการการควบคุมความปลอดภัยในสนามกีฬาแล้วคาดกันว่าจะมีความคืบหน้าภายในสัปดาห์นี้แต่เบื้องต้นเดลิเมลรายงานมาว่าตัวแทนของกระทรวงนั้นพอใจกับภาพรวมในเกมระหว่างไบรตันกับเชลซีซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนการแข่งขันกีฬาชนิดอื่นนะฮะทั่วเกาะอังกฤษก็เตรียมทดลองให้ผู้ชมเข้าสนามเช่นรักบี้คริกเก็ตแข่งม้าบาสเกตบอลตลอดเดือนกันยายนนี้ขณะที่โรงเรียนต่างๆก็เริ่มกลับมาเปิดเรียนกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะฮะหากประเมินแล้วว่ามีอัตราการติดเชื้อโควิด -19 ระดับที่ต่ำมากรัฐบาลอังกฤษก็อาจจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามในระยะแรกของเดือนตุลาคมได้นั่นเองครับโอ้โหนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลนะครับผมและก็ใครหลายๆคนนะฮะที่เชียร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 4 กันยายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ